เราก็มาถึงหมู่บ้านชิราคาวาโกะแล้วจ้า หมู่บ้านมรดกโลกนะจ๊ะ หมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา หิมะปกคลุมด้วย ตกหนักมาก เขาบอกนี่คือหน้าหมู่บ้านนะจ๊ะ แต่ว่าไม่มีป้อมยามเลยงง สวัสดีค่ะมีมาตัวหนึ่ง
Where were you?
ใช่มันเคยถูก
Oh my god. Wow.
โอ้
อย่าบอกนะเที่ยวแบบ
มา คงมา นี่แบบ ทุกคนช่วยแม่ด้วย แค่หน้าก็เหนื่อยแล้วทุกคน ให้กำลังใจตัวเองมาขนาดนี้ละ โอ้หน้าขมำซิมีมะข้างถนนมาก
ต้องถอดเสื้อหนาวกันเลยทีเดียว
มา Tokyo Disneyland นะจ๊ะ เงามันหล่อเนาะ เขาบอก new item อะคืออะไร ฮัลโหล สวัสดีทุกคน และตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงหมู่บ้านชิราคาวาโกะแล้วจ้า วันนี้เป็น day สามของเราแล้วนะทุกคน นี่ หมู่บ้านนี้เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านมรดกโลกนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันมรดกโลกเป็นยังไง แล้วก็ข้างในเขามีไฮไลท์อะไรบ้าง รู้สึกเขาจะมีจุดชมวิวนะ แล้วก็มีบ้านสามหลัง แล้วก็มีวัดข้างใน ตอนนี้เราเพิ่งมาถึง เราเดินทางมาโดยรถบัส เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา แล้วก็แบบว่าหิมะปกคลุมด้วย แล้วเขาบอกว่าที่นี่ไฮไลท์เลยแบบ ฮัลโหล
ใช่
ทุกคน
สวยมากคุณแม่
มาสวยแบบ
ช่วยรบกวนช่วยเอาฟิลเตอร์ออกหน่อยค่ะ มันสวยขึ้นเกิน
<laughs> ใช่ไหมแบบคืออยากคือน้องไดอ่ะอยากจะไปจองหลังคาไดหลังคาหนึ่งแล้วมันน่าเกาะมากเธอ
ขึ้น จริง ใช่ค่ะ แต่ทีนี้อยากจะช่วยเขาแบบดันหิมะลงจากหลังคามาก
โอ
เป็น้ห่วง
ใช่ไหมคือแบบอยากจะช่วยเขาเลยนะ
ใช่
เอ่อกวาดหิมะบนหลังคาเออก็คือที่เนี้ยไฮไลท์เขาเลยก็คือเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขานะคะน้องๆเขาเคยตกสำรวจนะเธอรู้ไหม
อย่าอย่าอย่าเออเออ ใช่ค่ะ ก็ Really?
ใช่เพราะว่าเขาเป็นหมู่บ้านที่แบบดูดิภูเขาล้อมรอบมันเคยถูกใช่มันมองไม่เห็น
Oh my god ว้าว
<laughs> แต่ว่าเคยตกสำรวจดีที่เขาแบบว่ามาเจอว่าแบบโอ๊ยมันยังมีหมู่บ้านที่อยู่ตรงนี้อยู่ เออเพราะว่ามันดูดิแบบ เขามันล้อมรอบจริงๆแล้วก็แบบมองหลังคงหลังคาคือเป็นหิมะหมดเลยเออความรู้ต้องมานะ
นี่คือแบบทุกหลังคาต้องปกคลุมด้วยหิมะ
ใช่
จะต้องขึ้นไปบนนั้นนะครับ
อ๋อ
ว้าว
อ๋อว้าว โดดขึ้นไปเลยค่ะ <laughs>
ให้คะแนนชุดหนูด้วยค่ะคุณแม่
เอออ้าววันนี้เหรอคะอุ๊ยวันนี้เขามา fur
เออขน fur
เขาเรียกว่าในพูดดี England เออเอาไปเลยสิบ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 
อ่ะลูกเพจคุณแม่จุ๊บแจงมานี่มานี่ให้คุณแม่ให้คะแนนคุณแม่เสือดาวหน่อยค่ะ
ลบ อ่ะลบไปอ่ะ อ่ะคุณแม่เสือดาวด้วย
แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวย ยามเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่าลองลิ้ม ชิมได้ไหม
โอ้โหผม
เกี่ยว เกี่ยวหมดเลย
พี่
หวังตลอด
แล้ว
พี่
เลยอ่ะ
พีคมากอุ้ย
นี่แม่เทรนมาทำไมทำอย่างนี้คะ
เสือดาว
ขอโทษด้วยว่า
เสือดาวอันนี้ก็คือลุคแบบว่า
เสือดาวหมวกหลุดแล้ว
sexy girl
เซ็กซี่เกิร์ล
อ๋อ sexy girl โอ้ดูดิเธอสวยมากคือเนี้ย
ค่ะ สวยมาก
กล้องคือแบบไม่ได้ฟิลเตอร์ไม่ได้ใช้แอปอะไรเลยเธอ
อืม ท้องฟ้าที่แปลว่าสีฟ้าค่ะทุกคน
มึงแกะโปแกะโปสเตอร์ออก
เจอ อาดึงออกมาคือตอนนี้เราหลุดมาอยู่ในผ้าม่านหรือเปล่าคะน้องๆ
เออ
เฮ้ย
ใช่ไหมจริงๆอันเนี้ยคือข้างหลังอะเราใช้ฉากไอ้นี่นะเขียวแล้วก็แบบว่า
เราดูแต่ในทีวี อ่าใช่แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์เอา แกล้งหนาวนะเนี้ย
<laughs> ดูดิ ทุกอย่างแบบอุ้ยร้านไอติมอีกแล้วเธอ ทุกที่มีร้านไอติมเลิศนะเลิศนะโอ้
สามวันที่ไม่บงเลย
เออแบบเขาเรียกอะไร
หงมาก
อ่ะฉ่ำมากทุกอย่างฉ่ำมาก <laughs> หงมากอุ้ยน้องลูกฉันตื่นแล้วฉันมาแล้ว
ข้างหลังยังไงแม่
เออข้างหลังแบบดีมากฉ่ำเออ
เชื่อนั่ง เหมือนฟิลเตอร์มาก
อ่ะทุยเธอแบบเหมือนเธออยู่บนก้อนเมฆอ่ะ เธอ ดูดิใช่เลย
บนสวรรค์ป้า
โอ้
เราไปดู
โอ้ยเออซึมซับเออเดี๋ยวเราดูเหมือนอยู่สวรรค์ก่อนตกนรกเราต้องขึ้นสวรรค์ก่อน
และแล้ว
แรง
เป็นไง
ก็เธอ
มาก
และแล้วก็กระเทยก็ได้ตายลงแล้วนะ
<laughs> ดูดิเห็นปะ <laughs> เธอดูดิเห็นปะเหมือนปะ เออแบบ แล้วลูก นี่แบบ โอ้ยอ่ะน้องสิไปยืนข้างกลางหิมะข้างหลังปะ หุยงามมากเธอที่นี่เจแปนโนสวรรค์เหรอแต่มันคือเธอดูดิโนมันเป็นก้อนเมฆแบบ
ใช่มันถูกต้องมาก
โอ้แบบ
Asic ยิ้มเลยลูก
โอ้ยงามมาลูก
ตอนนี้เริ่มมือเริ่มเย็นแล้วฮะ
เออ
นางเสือดาวนางเสือดาวนางเสือดาว
เพียงสักนิดจะได้ไหมอยากรู้หมอเป็นคู่ใจ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนละทวยยามเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่าลองลิ้มชิมได้ไหม
สุดยอด
โอเค
โธ่วันนี้ช่องไม่ยอมแพ้แม่เสือสาวยอมแพ้
สิกขึ้นเองนะลูก
เขามีกระเช้าเปล่า
เออ ใช่ไหมสิกอยากขึ้นเองเหรอ
โอ้ยดูหนทางข้างหน้าสิคะทุกคนทุกคนช่วย
ด้วยสิกไม่นั่งรถเข็นสิกจะวิ่งอย่างเดียวเลยจะลุกอย่างเดียวเลยนี่คือทางขึ้นของเรา โอ้ว่าขึ้นก่อนบ่ายสามสี่สิบห้าสิกมาขึ้นรถ
ไม่งั้นเราช็อกแน่สิมาเลย ทุกอย่างได้เริ่มขึ้นแล้วกลิ้งไม่ได้นะนี่คือวิวข้างทางนะคะทุกคน
ต่อไว้นะ
และนั่นคือยอดที่เราจะต้องไปตรงนู้นแค่หน้าก็เหนื่อยแล้วทุกคน เขาเรียกว่าอะไรนะขึ้นไปจุดชมวิวของหมู่บ้านชิราคาวาโกะคือระหว่างทางก็มีหลายที่ที่ให้แวะถ่ายรูปให้กำลังใจตัวเองมาขนาดนี้ละ มาขนาดนี้แล้วเราจะถอยได้ยังไงคะทุกคนใช่ไหมไปก็ไปด้วยกันนะยิ่งกว่าขึ้นยอดเขาสู้ๆเฮ้เดี๋ยวถึงข้างบนให้ดูนะทุกคน และเราก็ถึงแล้วทุกคน หมู่บ้านชิราคาวาโกะอันนี้คือวิวของจุดชมวิวที่หนึ่งเมื่อเราเดินขึ้นมาเมื่อกี้นะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะค่ะจุดชมวิวมุมสูงของเรา <laughs> สิ่งไม่ต้องมองเขาเลย จิกก็มองก็เหรอไปขึ้นไปตรงนู้นกันไหมนี่กำลังจะขึ้นไปจุดชมวิวที่สองโอ้โคตรพ่อโคตรแม่หิมะอะทุกคน <laughs> ทุกคนนี่คือ นี่คือโคตรพ่อโคตรแม่หิมะอาจารย์วิธีพาน้องนำพาน้องสิกขึ้นไปดูหิมะชั้นสอง <laughs> มาแล้ว โอ้โห นี่มันแบบนึกว่ามาเล่นสกีอะทุกคน โอ้เป็นไงครับเด็กหนุ่มท่านนี้ โอ้ชาเขียวมันอร่อยครับแม่ถึงแล้วทุกคน และนี่ก็คือ จุดชมวิวมุมสูงของหมู่บ้านชิราคาวาโกะน้องซิกเป็นไงบ้างครับอ่ะ
เดี๋ยวลงพื้นแล้วครับ
โอ้น้องซิกงมหาอะไรครับลูกครับเออทักทายแฟนคลับแล้วโอ้ทักทายแฟนคลับครับในที่สุดเราก็มาถึงข้างบนแล้วครับ โอ้เดินบนหิมะครับตอนนี้น้องซิกอยู่ที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะครับแม่อาจ๊ะจ๊ะจ๊ะอาจ๊ะจ๊ะจ๊ะอายิ้มยิ้มมีน้อยของแม่เสื้อยังเปียกอยู่เลยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายพอถึงจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งจุดสุดท้ายแล้วนะคะไม่เลย
อยากจะยืนตรงนี้
เลยจุดชมวิวจุดที่สอง
ว้ามุมเต็มเต็มเต็มตอนนี้เรากำลังเดินลงนะครับข้างบนสูงมาก
คอนเทนต์เท่าไหร่น้องสิกก็หัวทิ่มหัวตำไปแล้ว
อืม ทางซิกลับไปแล้ว
หลับไปแล้วเหนื่อยโอ้หน้าขมำซิมหิมะมั่งถนนมั่งโอ้นี่ถ้าถนนในไทยร้อนหน้าไหม้ไปแล้วเนี่ยนี้เป็นโอปป้าในอนาคต
ไหนรีวิวภูเขาหน่อยสิครับ
ภูเขาที่นี่สวยมากเนี่ยคุณเห็นสามก้อนนั้นไหมคือหิมะปกคลุมสวยมากนึกว่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์ ที่นี่ไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์ที่นี่เป็น Japan สวยมากทุกคนก็คือ
แต่ฝั่งนี้ก็หิมะอับเยอะมาก
มาแค่โอ้นายเยมอน
นี่เรากี้เราเดินขึ้นไปสูงมาก ขึ้นไปตรงนู่นเลยอ่ะ
โอ้โอ้นี่มันเอสกิโมนะ ชอบไหม โอ้โอ้โอ้ตายเขาเดินเดินใหญ่ โอ้เดินบนหิมะ
เดี๋ยวเราไปหลบร่มจับสิกนอนกันน้องสิกไม่ไหวเลยครับ ไม่ไหวจะเคลียร์ ขอนอนก่อนนะครับ
วันนี้ฮัลโหล เราจะไปไหนครับสวนสนุกนะครับ Tokyo Disneyland น้องซิจะไปดิสนีย์แลนด์ครั้งแรกวาย เออยูทูบเบอร์ตัวหนึ่งหยิบกล้องอย่างนี้เลย โอเค bye
เห็นหนังสือไหม จะคุยกับกล้องหน่อยสิไหนขอเสียงหน่อย อ๋ออ๋อถูกโจมตีกล้องครับไหนน้องสิ
ซึ่งถ้ามองจากประเทศไทยเอง
สิได้อะไรอยู่ครับ
ความเสี่ยงตรงนี้มากกว่า
ได้ในนี้เหรอ
ในสิงคโปร์และเกาหลีใต้
ไปไปไหน
แล้วเนี่ยเขาจะปล่อยกู้ให้กับธุรกิจขนาด
ลงยังไงลงไม่ได้
ส่วนที่สามนะคะของ
ว้ายทิ้งออกไปได้ยังไง
せーのでもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいんやって思ってた。恐れてた。
เย็นมากแต่ไม่หนาวนะ
だけどあれ
แต่ลมเย็น
เออไม่หนาว
ดูน้องสิกดิ
ต้องถอดเสื้อหนาวกันเลยทีเดียว
นอนสตันไปแล้ว
เชียว
หน้าชาไปแล้วมั้งนะ อันนี้คือข้างหลังที่เราเห็นเป็นดิสนีย์รีสอร์ทนะจ๊ะทุกคน
ทั้งซี่
違うかも。千里の道も一歩から。石のように硬いそんな石で塵も積もれば大和なでしこ。死抜きで、いや死ぬ気で。
ฮัลโหล ถึงแล้วโตเกียวดิสนีย์แลนด์ทุกคนที่โตเกียว วันนี้พาน้องสิ่งมาโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะจ๊ะ มาพร้อมกับผองเพื่อน แล้ววันนี้เราก็จะพาดูทำไมผองเพื่อนติดเหรอ มาค่ะ นู่นล่ะค่ะ แล้วก็ผองเพื่อนของเราตรงนี้นะคะ ดูก่อน <laughs> ผองเพื่อนของเราแก๊งนี้อีกแล้ว หน้าคุ้นๆไหมล่ะ ก็คือกล้องสอนกล้องไปเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ใครอยากเล่นเครื่องเล่นอะไรคะ ดูมาหรือยังมีอะไรบ้าง
มาถ่ายรูปเฉยๆค่ะ
ยังไม่รู้เลยว่าจะได้เล่นหรือเปล่า
อ้าว นั้นเดี๋ยวเราบุกเข้าไปเลยว่าเป็นอะไรยังไง เป็นไงชอบไหมคะทุกคน
เออตอนนี้
ตื่นเต้นไหมอากาศดีมาก
ใช่ค่ะ
ดีงามพระรามแปดเก้าสิบมากทุกคน
เก็บฟู้ดเทคแป๊บ
งามมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน ซึ่งเราก็ยังไม่เคยรู้เพราะมาครั้งแรกเหมือนกัน ทุกคนมาครั้งแรกแล้วจ้ะวันนี้ แล้วอย่างแรกที่เราจะไปทำคืออะไรคะ ซื้อ accessory เอออ่ะคุณได้ก็ต้องซื้อ accessory ก่อนนะคะ เออ accessory ต้องเข้าเลย ถุงน่ารักมากค่ะเธอแค่เห็นถุงก็ใจฟรูฟริ้วแล้วเนี่ยดูดิ เห็นถุงเขาถือปะถุงแบบใช่อ่ะสิกแบบลุกขึ้นมาเลยอะน้องสิกลุกขึ้นมานั่งเลยจ้ะ อันนี้มันจะแตกง่ายปะไม่น่านะสิกเอาไหมครับ เอาไหมเอาไปแล้วเอาไปแล้วอ่ะรอเพื่อนๆ วันนี้เราจะได้พอปไหมก่อน เพราะว่ามันเป็นดิสนีย์เขาบอกว่าที่เนี้ยถ้าจะใส่คอสเพลย์อะไรก็ต้องใส่แต่ตระกูลดิสนีย์นะจ๊ะ เธอจะมาใส่มามาเวลไม่ได้นะจ๊ะ
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
หูจะปลิวหูจะโอ้จับจับจับจะไปจับจะไปจับจะไปจับ <laughs> หูจะปลิวมามา
เดี๋ยวร้องอีกเดี๋ยวร้อง
<laughs> ไปไม่ร้องละเอาเอานู้นดูปราสาท อันนั้นปราสาท อันนี้ปราสาท <laughs> อันนู้นปราสาท
อันนี้เป็นโรคประสาท
versus ปราสาทนะคะ ตอนนี้ เออ มองตามเงา มันหล่อเนาะ <laughs> ไป เดี๋ยว <laughs> มานี่ครับคนเก่งเอามามาอ่ะขึ้นมาตสตันอะไรลูก สตัน <laughs> สตันอะไร ตอนนี้เราอยู่ในร้านขายของฝากนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นร้านขายของฝากที่น่ารักมากทุกคน ลองดูดิ เนี่ยลองดู เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆกันนะ นี่ มีขนมมากมาย ดูดิเนี่ยขนมมันเลยแบบกล่องน่ารักมากส่วนมากก็จะเป็นสัญลักษณ์ของโตเกียวดิสนีย์แลนด์ทุกคน นี่มาดูมิกกี้เมาส์พวกนี้ดิ นี่ช็อกโกแลตคอนเฟลก นี่ฉันชอบนี่มากเลย ป๊อกกี้อันเบลอมากโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทป๊อกกี้ นี่เขามีตัวอย่างนะจ๊ะ มาดูตัวอย่างนี้ นี่ หมวกพี่เป็ด อืมมันติดใส่หมวกพี่เป็ดแล้วครับ <laughs> ซิงหายไปเลย Ducky Dog หรือเปล่าป้าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันบ้าง แต่ข้างในแบบดีงามอ่ะ นู่นนู่นอันนี้เหมือน เอ้ยโรงงานเป็ดไก่หรือเปล่า อ๋อ นี่เขาหยิบออกมาทีละชิ้น เขาบอก new item อ่ะ คืออะไรวะเป่าแล้วมันจะปรุยปรุยออกมาเหรอ
น่าจะสบกปัดคิ้วคิ้วเข้าไว้
แล้วก็มีหูมากมาย นี่ตอนนี้เหมือนโตเกียวดิสนีย์เขาแบบสี่สิบหรือเปล่าสี่สิบปีหรือเปล่าทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูข้างนอกบรรยากาศข้างนอกกันนะ เราก็พาลูกแบบว่าเดินถ่ายรูปสวยๆก็คือโอเคแล้ว คุ้มแล้วใช่ไหม คุ้มแล้วใช่ไหม ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปต่อกันนะจ๊ะ
ให้สิ่งนั่งวันนี้ จะเห็นไหม
ไหม
เออ <laughs> เขานั่งชิลแล้ว
แล้ววันนี้นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณอาจารย์ละกี่โมงนะเราทุกคนเริ่มหนาวแล้ว คือที่นี่ดีมากเลยเหมาะกับเด็กมากทุกคนมีที่จอดรถเห็นเหมือนที่จอดมอเตอร์ไซค์บ้านเราเลยลืมถ่ายให้ดู
อันก็ดี
แบบว่า <laughs> เป็นล็อกล็อกเป็นโซนๆแล้วที่นี่เขาก็มี
<laughs>
baby center baby center แล้วก็มี lost เอ่อ children นะจ๊ะเผื่อเด็กหายอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าที่เนี่ยคือเด็กเยอะมาก แล้วแบบนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆอ่ะบรรยากาศร่มเย็นเราดีมาก กี่องค์เราก็ไม่รู้ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเราอ่ะก็จะออกไปเราเหมือนเราจะไปเที่ยวในโตเกียวกันนะ ตอนนี้ โอเค น้องสิกก็สลบสลายไปแล้วเดี๋ยว อ่ะน้องสิกเข้ามาอยู่ในเฟรมข้างหลังดูปราสาทดิสนีย์แลนด์อ๋อเมื่อกี้เราได้ดูพาเลทกันด้วย พาเลทมาประมาณเกือบสี่โมงปะ ประมาณนั้น โอเค ก็น่ารักดี น้องสิกก็กำลังเคลิบเคลิ้มเลยทุกคน โอเค ใครมา ใครอยากจะมานะ ก็มาเที่ยวได้เหมาะกับเด็กมากเด็กน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีอ่ะ คือมีแบบ baby center คือแบบแหล่งแหล่งรวมเด็กกินนมเปลี่ยนเพื่อทำอะไรก็คืออยู่ในนั้นอ่ะ โอเค นั้นวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปที่ต่อไปแล้ว บ๊ายบาย
ในที่สุดเราก็มาเจอแกนดั้มนะคะ ใหญ่มาก นี่มันแกนดั้มใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่จริงๆ แกนดั้มนี้ใหญ่มากซีเราเจอแกนดั้มแล้วซีเห็นแกนดั้มไหมบ้า โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่ไหมสิเป็นยังไงบ้าง เห็นกันนะโอ้ใหญ่หรอชอบหรอกันน้ำใหญ่ไหม